สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน
สวัสดีนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ตามเคยค่ะ ไม่มีวิดีโอ ก็จะทำอาหารก็จะอัดวิดีโอที่เราทำอาหารให้ดูนี่แหละจ้ะ อันนี้อาหารเย็นพ่อลูกเนาะ
How many potato? Can you get me the peeler, please?
อาหารเย็นพ่อลูกเพราะว่าใส่ไม่ถนัดกินเนาะใส่กิน
I wanna make you mine.
อย่างอื่นนะคะ จะทำ cottage pie ทำมันบด หมายถึงเตรียมมันบดไว้ก่อน น้องมิลีจะไปเล่นกับเพื่อน น้องมิลีจะไปไหนคะ
Park.
ไปเล่นกับเพื่อนค่ะ
Yeah.
พูดไทยได้ไหมคะลูก
เล่นกับเพื่อนค่ะ
โอเคนั่นแหละไม่ไปเล่นกับเพื่อนก็เลยให้ทำปอกมันฝรั่งช่วยแม่ก่อน เดี๋ยวค่อยไป
Aww.
มาสั่นอุ้ยอาจจะเยอะเกินไม่เป็นไร
Yeah, put that one back.
เดี๋ยวแม่จะเอาอันถุงใส่เปลือกมันอะไรจ้ะวันนี้ทำอะไรนะแม่นีอาหารนี่
Cottage pie.
Cottage
My absolute favourite of one of your meals.
pie อย่าแม่ลีชอบ Cottage pie ก็คือพายเนื้อวัว ถ้าเป็นพายเนื้อแกะอะไรนะเมลี
Shepherd's pie.
<laughs> ยังกล่องไม่มีอะไรนะ
Ash. Shepherd pie.
Shepherd ที่แปลว่าคนเลี้ยงแกะ
Shepherd's
ฮะ
pie.
ที่แปลว่าคนเลี้ยงแกะนะคะ เดี๋ยวใส่เขียนให้ดู
Ah.
Shepherd pie นะแล้ววันนี้ทำเป็นพายเนื้อวัวนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้คืองานถนัดของเมลี คือปอกเปลือกมันฝรั่งเนี่ยนะจ๊ะ เดี๋ยวคนออกไปเล่นเดี๋ยวทรายจะได้ทำเวียนมาบรรจบกับอาหารโปรดของบ้านเราอีกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าทำวนเวียนกันอยู่นั่นแหละจ้ะ cottage pie เหมือนที่ทรายว่า cottage pie ก็คือพายเนื้อวัว จะมีส่วนประกอบตามนี้แหละจ้ะหอมหัวใหญ่นะคะ หั่นยังไงก็ได้เนาะเพราะว่าจะเอาไปผัดที่อังกฤษเน้นผัดกับหอมหัวใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ใช้กระเทียมเนาะค่ะเป็นหลักเลยที่บ้านจะต้องมีหอมหัวใหญ่ไว้ประจำทรายก็หั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะหั่นได้เพราะลูกสาวจะชอบกินชิ้นเล็กๆคือเขาจะเคี้ยวได้เลยถ้าเขาเคี้ยวเจอชิ้นใหญ่ๆเขาไม่ค่อยชอบมันนะพี่น้องเอาไปผัดกับน้ำมันพืชนะคะแล้วก็ใส่ผักใส่แครอทค่ะแครอทก็ตามใจชอบว่าคุณอยากใส่น้อยใส่มากบ้านนี้เราก็จะใส่หนึ่งหัวแล้วก็หั่นให้เล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้เหมือนที่สายว่าเพราะลูกสาวจะได้กินแบบเคี้ยวไปแบบอร่อยอร่อยถ้าเคี้ยวชิ้นใหญ่แล้วนางไม่ค่อยชอบผักนะพี่น้องทำไปตามสไตล์บ้านเรานั่นแหละจ้ะเราก็ต้มมันฝรั่งไปด้วยค่ะไว้บดนะจ้ะผัดให้หอมเลยหอมเหมือนเราผัดกระเทียมแล้วเราก็เอาเนื้อวัวบดมาผัดให้เข้ากันค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะผักนี้ใส่ก็จะมีแครอทกับ pea ก็คือถั่วลันเตาน่ะนะจะใส่สองอย่างแค่นั้นบ้านเรา เราจะทำยังไงก็ได้เนาะค่ะเหมือนที่แบบว่าตามสไตล์บ้านที่บ้านเรากินน่ะนะอันนี้เราถ่ายให้ดูว่าบ้านเรากินแบบนี้เราก็ใส่แบบนี้ผัก น้องมิลีกินสองอย่างนี่แหละที่ผักที่เขากินได้ส่วนใหญ่เลย นะจ๊ะแล้วก็ใส่ผงที่เราซื้อมาผงทำพาย ผง cottage pie เขาจะมีผงใส่ พายนั่นพายนี่ผงทำอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะทำแบบซื้อผงสำเร็จแบบนี้มาจะทำง่าย ถ้าใครไม่มีผงสำเร็จก็ใส่เกลือแล้วก็ใส่เกรวี่เข้าไป อันนั้นก็จะเพิ่มรสชาติโดยการใส่ อัน อะไรนะพี่น้องคะน้ำไม่ใช่น้ำสิ <laughs> ซอสมะเขือเทศ ปกติเขาจะใส่เป็นอะไรนะพี่มะเขือเทศแบบอีกแบบหนึ่งนะใส่ก็ไม่มีใส่ก็ใส่ซอสมะเขือเทศไป มันบดเราก็ทำเหมือนที่เราจะบดกินกับ อาหารต่างๆค่ะเขาเอามันบด on top นะคะ ใส่เกลือใส่นมใส่เนยเข้าไปค่ะ ตามรสชาติที่เราชอบนะคะ ก็บดให้ละเอียดเหมือนที่เราจะกินค่ะพอทีนี้เราก็จะเอามาทำใส่ แบบนี้นะจ๊ะ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ นี่ขนาดเท่านี้เนี่ยมันก็ยังมีน้ำเยอะอยู่ แต่ว่าถ้าเราทำแห้งไปเราก็ไป ต้มเกรวี่ราดก็ได้ตอนที่เรากินเนาะแล้วแต่คนชอบพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ นี่แหละ on top เราจะใส่หนาใส่บางก็แล้วแต่เราเนาะจ้ะบ้านนี้เมลีนี่ชอบมาก ๆ เลยให้ใส่แบบหนาๆนางชอบกินมันบดมากน้องเมลีนชอบกินมันบดค่ะ เราก็จะใส่หนาหน่อยแล้วแต่บ้านเนาะค่ะใส่เข้าไปเลยกะเอาค่ะ <laughs> อันนี้คือกะนะคะกะเอาทุกอย่างเลย แบบว่าไม่ต้องให้มันเป๊ะเนาะทำอะไรก็กะเอา ถ้าเราตอนที่เรากินน่ะเหมือนที่ทรายว่าถ้ามันแห้งไปเราค่อยไปเพิ่มเกรวี่น้ำราดเข้าไปอีกจ้ะทำแบบนี้แหละจ้ะคุณย่าพาทำ ทรายก็ทำไปเพราะว่าทรายไม่ได้ไปเรียนทำอาหารที่ไหนเนาะทรายก็ทำตามเพื่อนน่ะนะคะ เห็นเพื่อนทำยังไงก็ทำแบบนั้นละตอนนี้เพื่อนทำเองไม่ได้แล้วทรายก็จะทำให้เพื่อนทาน อันนี้จะเป็นอาหารโปรดของคุณย่าเหมือนกันเนาะค่ะ คนเก่าคนแก่สมัยโบราณนี่เขาชอบกินค่ะ อันนี้ทำเพราะว่าให้มันอันนั้นเฉยๆค่ะ เพื่อนว่าให้มัน crispy ก็คือกรอบ ข้างบนอย่างนี้นะเพื่อนว่านี่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง เอาใส่เตาอบไปเลยค่ะ อยู่ที่ไฟอยู่ที่ประมาณ 180ถึง200 ก็อบไปที่ตามที่เราต้องการว่าให้มันเหลืองมากเหลืองน้อยนะจ๊ะ สุกแล้ว จ้า
Is that hot?
ร้อนมาก นี่แหละจ้า cottage pie cottage pie
It's 0.5, that's why it can like see everything.
Is that mine?
Yeah.
Oh yeah. A tiny bit more, tiny bit more.
อันนี้เป็นของโปรดเมรีเลยนะจ้ะตอนนี้นะ
Oh yeah, that's some cottage pie.
พอหรือยัง พอหรือยังเอาอีกไหม
Yeah. No, that's fine. Thanks.
อันนี้ของพ่อไม้ทีนี้
What's Grandma having sandwich?
เนี่ย Grandma กินอันนั้นไปแล้วตอนเที่ยงกินซุป เดี๋ยววันหลัง Grandma ถึงจะกินอันนี้ ไม่หมด สามีชอบแบบนี้นะคะ ที่มันแบบว่า เป็นน้ำหน่อย ที่วันนั้นเราไปสั่งในร้านเนาะเมย์มันแบบมันแห้งไป คือข้างในน่ะไส้มันแห้งเกินไมเคิลก็ชอบไมเคิลชอบใส่แบบนี้ นี่ของพ่อไม้เยอะเลย
What? Okay, should I stop?
ไปทีนี้แซ่บบ่ไมเคิล
Lovely, thank you. When you make this today?
Yes.
I touched
Grandma had some.
Tomorrow.
I touched every single one of these potatoes.
เมรีกินหรือยังเพิ่นเอาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดออกไป
I'm harvesting the field. Well, I'm harvesting it now.
What are you looking excited about, Girl Guides?
What, there's a pea right there.
Yeah. อันนี้เลยที่ทำให้เมรีกินผักได้ดี มี pea แล้วก็มีแครอทนะเมรีเป็นของโปรดเมรีเลยค่ะห่อนที่ละ <laughs> อร่อยไหมเมรีเที่ยวนี้
Oh, huh.
นั่นแหละ นี่ละของโปรดเพื่อนพี่น้องสำหรับไส้ก็กินเป็นบางครั้ง วันนี้ก็อิ่มแล้วไม่กินแล้วค่ำแล้ว วันนี้จะให้ย่ากินค่ะ เป็นอาหารหลักของคุณย่าคือตอนเย็น นี่แหละที่มันเหลือพี่น้องจ๋าคือกินได้สองมื้อสองคาบอะนะ เห็นไหม แล้วก็ไมเคิลด้วย อันนี้ก็จะเป็นอุ่นนะคะ จะเอาไปอุ่นในไมโครเวฟ
Ooh.
นี่ละจ้ะ เห็นบ่จ้ะย่าทำแบบน้องเมลีเลย เอาชงเข้ากัน ทั้งเนื้อทั้งมันฝรั่งบดทั้งบนทำเป็นเหมือนทุ่งนาเมลีว่า พื้นที่นา It is nice.
Yes. Cottage pasty. Not pasty. Cottage pie.
Cottage pie. Nice ย่าว่า nice ก็คืออร่อย เป็นช่วงดูทีวีนะคะ ใส่กันเปื้อนนั่งกิน ดูทีวีค่ะก็เลยให้นั่งเพิ่นก็เลยนั่งตรงนั้นสุกยังไงทำอย่างนั้นล่ะจ้ะนั่นละพี่น้องอาหารโปรดของเมลี่คุณย่ากับโปรดคือกันแซ่บๆ nice.